ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมอยู่กับผมผาและท่านกำลังรับชมในช่องที่มีชื่อว่า Tomorrow อีกแล้วสำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Hero Tale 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 ช่างมัน โอเคตอนอ่าอันนี้ก็คือผมเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วนานมากๆเลยแหละ เล่นไปเจ็ดชั่วโมงเลยเหรอ โอ้โหโอเคผมจะเริ่มต้นที่ศูนย์เลยแล้วกัน ผมยังจำข้อมูลได้อยู่นะ ผมจำได้อยู่ว่าตัวไหนมัน drop อะไร ก็คือ เฮ้ยมันตีพ่อตัวเองทำแป้อะไรวะ so I'm gonna be a great warrior like as it is ผมจะกลายเป็น เอ่อนักรบที่เยี่ยมเหมือนกับเอ็ดเวิร์ดเลย This old guard has a bad influence what the fuck on you what the hell การเป็นการ์ดมันก็แย่สำหรับมึงละ โอเคมึงไปจัดการหนูให้กูดิเอาไว้นั่นแหละ อันนี้นะผมจำได้ว่านี่ปรับเสียง music สักสามสิบพอ ภาษาไม่มีภาษาไทยเอาภาษาญี่ปุ่น <laughs> ในห้องโกะ เสียงมันดูเงียบๆไปวะ ห้าสิบก็ได้ มีเดียมพอ โอเค ไหนดูซิเช็ค request โอเคเรา คิว ฆ่าหนูเอาง่ายๆ โอเค เกมนี้นี่ผมว่าน่าจะเล่นกันยาวๆเลยแหละ <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมผมไม่รู้ผมจะเล่นเกมอะไรแล้ว นอกจากอ่าไม่กับโกกโซผมไม่รู้ผมจะเล่นเกมอะไร โอเค เอ่มเกมนี้ผมผมยังมีเอ่อมันสมองอยู่นะว่ามัน drop อะไรบ้าง ไอ้หนูนี่มันก็จะ drop เอ่อ drop หางหนูแล้วก็ชีสปะเออ ชีสเนี่ยโกง สำหรับช่วงแรก ยากมากสำหรับช่วงแรก ชีสโกง โอ้โห ผมว่าแล้วทำไมเกมนี้มันถึงฟาร์มนาน มัน โอ้โห ตีขนาดนี้ อะไรเงี้ยมันอัปเกรดได้นี่ เออ เดี๋ยวขอดูแบบ เอ่อ ผมควรจะไปสายตรงไหนก่อน ผมจะไป มีตีเร็ววะ นี่ตีเร็วด้านล่าง อืมเนี่ย ผมคิดว่าผมจะไปตรง ฮิวเลือดก่อนเนาะ ก็ได้นะ ก็ไม่ถือว่าแย่ มากลับมาหาพ่อ สวัสดีครับพ่อ โอ้โห โคตร Amazing เลย ฮ่าฮ่าผมแข็งแกร่งไหมล่ะ ทำอะไรสักอย่างเพื่อพ่อได้ไหม ได้สิ ไปที่เมืองก็ไปซื้อ น้ำที่พ่อ น้ำผลไม้ที่พ่อชอบที่สุดหน่อย มันเป็นแค่ quest ง่ายๆเอง เอ้ย quest อีกแล้ว เอา เอ็ดเวิร์ดเขาบอกไว้ว่า practice make perfect ทุกอย่างจะต้อง perfect what the hell ไม่ดิผมผมแปลถูกไหมเนี่ย ผมน่าจะแปลไม่ถูก แต่ช่างมันเถอะ เฮ้ย นี่ไง ลุงเอ็ดเวิร์ด What's up boy Did you turn to move I show you นายเอ่อให้ตายทำมันแปลว่าคิดอะไรวะ The move I show you นายทำอะไรไปถึงไหนแล้วนั่นไม่ควรจะไปแบบนั้นนะผมไม่รู้อะนี่พ่อให้มาซื้อเบียร์ Dad juice โอเค มันแปลว่าน้ำของพ่อ เฮ้ย บ้านะ เสร็จแล้ว เออพ่อ พ่อพูดอะไรหน่อยสิ ต้องไม่ใช่คุณสิ Why are you leaving me ทำไมคุณถึงไปกับผมไปจากผมล่ะ โอ้โห เครียดกินเหล้าไม่ใช่ โอ้โหลบลบหนึ่งเลยเหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ สวัสดีครับลุงเอ็ดเวิร์ดฉันนี่เสียงมีอะไรเกิดขึ้นเปล่า ผมสบายดีอืมฉันรู้แล้ว มันดีมากเลยที่ไหน Good because I need to help เพราะว่าฉันมีอะไรให้นายช่วย ให้ผมช่วยเหรอ ใช่สิเออนายไปจัดการพวกอ่าเด็กอันธพาลสลิงช็อตอะไรพวกนั้นไป มีค่าตอบแทนด้วยนะ น่าสนใจนี่นะสเอไม้อ่าเซอร์สติ๊กนี่ก็ไปไปไกลเลยไปไปไปผมบอกตรงเลยว่าผมยังสู้ไอ้พวกหาหิวนั่นไม่ได้ ผมจำได้ว่าผมแพ้ แพ้อย่างอนาถราบคาบเลยแหละแพ้ก็บอกแพ้แล้วไอ้เหี้ย <laughs> อะไรเอาเดี๋ยวดูซิผมอยากตีเร็วอะตีเร็วมันก็ดีนะ แต่ว่าเกาะก็ดีเหมือนกันไปหนึ่งนะ อ่าไม่งั้น อืมฮึอันนี้คือ chance the attack duration enemy search อ่าหา ไม่ดี มันแปลว่า <laughs> อะไรวะ ช่างมัน ไม่รู้ เราไม่อ่านเราไม่แปลด้วย ไม่งั้น ไม่งั้นแปล แปลมั่วกูตายห่าโอเค ตี เราต้องตีหนูไปเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆเลยนะ เฮ้ย เลเวลจะอัพแล้ว เลเวลจะอัพแล้วแค่เลเวลเดียว มาดิหนู เออ มาแล้ว อัพเลย อ่า อัพ Modern Focus อ่า ผมจะเรียกว่า Strength ไอ้ดาบมันเรียกว่า strength เหรอวะ โอเคไม่ใช่ เรียกว่านั่นแหละพละกำลัง อัพพละกำลังเลย โอเค ต่อไปก็อัพ ความเร็ว เกลียดความเร็วตอนนี้มากเลย เกลียดเกลียด ตอนนี้ผมสามารถสู้ไอ้พวกนักเลงนั่นได้ปะ ลองดูก่อนลองดูก่อน ไปจัดการมัน เฮ้ยจ้าเฮ้ยตีอย่างแรงเลย ตีอย่างแรงเลยนี่ โห ไม่ใช่คนจะมันจะตายกันกัน แก ศึกตัดสินครั้งนี้ เบี้ยวอะเฮีย โอเคเราไปหก เอ็กพี ต่อไปก็เอ้ยได้มาแล้วอะไรเนี่ย ยอดมามามา ตาตาผมบ้างแล้ว ที่พวกที่มันต้องชดใช้ รอครับ อือ ผมจะถนัดอาวุธทุกแขนง โอ้โหแม่งตีโคตรแรงเลย จะตายห่าละ เออกิน ฮ่าแกคิดว่าแกจะชนะฉันได้เหรอ มั่วฮ่าเฮ้ย เกลียดตัวเองมาก โอเค ยิง เรียบร้อย ตัวสุดท้ายก็ต้องอัปเกรดเลเวลไปด้วยเลยสุดยอด easy จัด นี่เป็นไงล่ะตัวท้ายแล้วเฮ้ยได้แล้ว นี่ สุดยอดจัด ส่ง quest ครับคุณเอ็ดเวิร์ด ฉันเห็นนายตอนสุดท้ายนะเอ่อนายทำทุกได้ดีมากเลย คุณคิดว่าเป็นคุณไงล่ะใช่อ่า แบมให้ไปกำจัดคนเมาเหล้า เฮ้ย ทีเดียวกับ fairy เฮ้ยเจ้าหนูน้อยเฮ้ยนาย A little tracking fly ตัวเล็กกำลังพูดบินแล้วพูดได้ I'm not a fly you fool อ่ามันผมจะเรียกว่าอะไรอะหิ่งห้อย กูกูไม่ใช่หิ่งห้อยไอ้โง่ กูกูชื่อกูคือ อาซาราเดียน อาซาราเดียน fairy โอ้อาซาราเดียน fairy เหรอ หมด หมดอารมณ์แล้ว We are พวกเราคือ magical being from Asas. We have been supporting warrior for charging the war. เรามีหน้าที่ support เอ่อนักรบนะเพื่อที่จะไปสงครามสงคราม โหนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้ยินเรื่องแบบนี้ ผมขี้เกียจอ่านแล้ว ไหนดูซินางต้องดูโฆษณา พบกันใหม่ตอนผมดูโฆษณาเสร็จแล้วแล้วกัน โอเค เราดูโฆษณาเสร็จแล้วนะ แล้วก็ผมก็ ตีไปตัวหนึ่งด้วย ก่อนหน้านี้คือมันว่ามันเหมือนว่ามันจะค้างอะไรสักอย่างผมเลยตีไป แต่ก็ไม่เป็นไรตอนนี้เราสำเร็จแล้ว ไอเนี่ย มันจะบอกเลยเว้ยว่าแบบมันจะอ่า มันจะช้าสำหรับ slingshot เราอะช้ามันมันใช้คำยังไงนะ มันจะวิ่งช้าเดินช้าอะไรสักอย่างนั่นแหละเออ ซึ่งมันแพ้ทาง slingshot แล้วเว้ยแต่ว่าเราก็แพ้ทางมันด้วยกันกัน ด้วยการที่แม่งตีโคตรแรงเลย คุณดูนะคุณคุณดูมันตีผมนะ ผมตีมันเท่าไหร่นะ อ่ะเมียนสี่ มันตีมันมันตีผมหกอ่ะคุณบ้าเอ้ย ตายรอรออะไรอ่ะไปละบ๊ายบาย เอ็ดเวิร์ดครับไปแล้วครับ เอ็ดเวิร์ดบอกอะไรวะ เอ็ดเวิร์ดครับไปแล้วครับอะไรวะ เจ้าหนู นี่นี่ เฮ้ยดอกหางหนู มันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอวะ อะไรวะเนี่ย กูจะเฮ้ยทำไมวะ นี่อ่ะมันจะมีเปอร์เซ็นต์การ drop อยู่นะผมไม่แน่ใจ แต่ว่า ไอ้ถ้าเกิดว่ามันมี ถ้าเกิดว่ามันยิ่งเป็นสีอะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดเป็นสีเขียวคือ drop ง่ายที่สุดสีเหลืองคือกลางๆสีม่วงคือ drop ยากสีส้มก็คือมึง drop ยากเหี้ย ก็คืออันนี้ แต่มันไม่ใช่ส้มขั้นสุด มันไม่ใช่ของที่ drop ยากขั้นสุดอะไรขนาดนั้น นี่ level up แล้ว level up แล้ว up อะไรดีอืมอืม อ่าอยากเอา attack speed แต่ว่ามัน ก็หนึ่งนะ เขาอ่านกัน ถ้าเกิดว่าผมไปทางนี้มันก็จะฟึบ ฟึบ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  ฟึบโอ้โห ผมเอาเวลมาตอนนี้เรามีเวลเท่าไหร่ สี่ใช่ไหมเราก็ต้องเป็นห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบโอ้โหเวลสิบเลยอันนี้เราก็จะ up หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอาข้างบนก่อน พอดีว่าเรื่องของมันฮิวค่อนข้างจะช้าไม่ไม่ค่อนข้างช้าโคตรช้าเลย Easy โอเค เราต้องการอีกหนึ่งอันเท่านั้น ปึ๊บ เรียบร้อย ครบแล้ว โอ้โห แหม ดูซิว่าตังค์ครบหรือเปล่าที่เราจะซื้อ คือผมอยากซื้อ ไอ้ร้อยยี่สิบบาทเนี่ย ครบไหม เอ้ย ครบ เรียบร้อย นี่ แล้วก็ เปลี่ยน แล้วเราก็จะโดน damage แรงขึ้น ว้าว my god this is not epic ไม่ ไม่ epic เลยวะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเราจะกลับหวนขึ้นสู่ไม่ดีเพราะหนึ่งแล้วเราไปฟาร์มเวลก่อน โอ้ my god เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไอ้นี่มันเลเวลหกเมื่อไหร่แล้วผมมาอีกรอบหนึ่งไป อีกรอบหนึ่งเฮ้ยเซ็งว่ะ โอเคแม่เราได้มาแล้วเวลหก โอเคผมอ่าผมดูโฆษณาไปด้วย <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมันนานแน่ๆเลยอะแค่นี้แค่นี้มันก็นานมากเลยโอเคช่างมันเถอะเออผมได้ผมได้บอกไว้แล้วผมใส่นี่ไปแล้วอะ ได้เนี่ยเออผมได้มาจาก ไอ้ครบละต่อไปก็ไปที่นี่เดี๋ยวครับ จะคนเมา เดี๋ยวดูซิว่าผมจัดการคนเมาได้ ไวขึ้นไหมหรือว่าช้าลงหรือยังไง ฮึบปึ้งเฮ้ยหกฮึบปึ้งเขาตีผมสี่ ให้ตายเดี๋ยวผมดูเสียเปรียบยังไงช่างช่างก่อนนะแต่ช่างมันเถอะ เอ่อ ตีหก ไม่ใช่ตีหกตกตีหกสังหาร ผมใช้คำผิดอีกแล้วภาษาไทยมันยากเนาะ <laughs> เฮ้ยโอเคเอ้ยได้เสื้ออ๋อไม่ใช่ผมใส่เสื้อไปแล้วนี่หว่า อ๋อแปลว่าไอ้ตรงนี้ผมก็ได้ครบหมดแล้วดิตัววะ นี่เอ้ยอีกอันนึงก็น่าจะเป็นขวดเหล้าเอ้ยเอาไม่ใช่ ขวดอ่าแดดจุยส์ พ่อชอบกินอ่าน้ำผลไม้ใช่แดดจุยส์ เอ้ย เวลจะอัพแล้วเวลจะอัพแล้วจะอัพแล้ว เวล อัพ ไหม ชึบโอ้โหเดี๋ยวเราก่อนก่อนเวลจะอัพอะผม เรียบร้อย นี่ต่อไปก็เอาอะไรเอาไอ้นี่ต่อเพราะว่าผมจะเอาไอ้ บวกห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันเนี้ย มันดีนะคุณ พอผมบวกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เสร็จปุ๊บใช่ไหมผมก็จะไปเอาด้านล่างต่อก็คือเอาพวก attack speed อะเออ rabbit agility อะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ฮึชอ หลบกันได้วะโอ้สุดยอด กาก สามสามแล้วต่อไปก็ขาดอีกสาม โอเค ขาดอีกตัวเดียวนี่เรียบร้อยตัวสุดท้ายละ ใกล้จะปิดคลิปละไอ้ตายเสียชีวิต เล่นนอกรอบต่อโอ้โหเล่นนอกรอบไม่รู้กี่เกมแล้วคุณ แทบจะไม่มีเวลาเล่นนอกรอบเลย เพราะอะไรเพราะผมฟังเพลง ใช่เพลงค็อกเทล <laughs> คุณก็น่าจะเดาออกนะถ้าเกิดว่าคุณติดตามผมตั้งแต่แรกๆผมคุณก็อาจจะเดาออกนะว่าผมฟังเพลงอะไร ฟังเพลงจากวงอะไรโอเคครบแล้วไป Town Center สวัสดีครับคุณเอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดนอร์ตันดีมากที่ช่วยฉันเออผมคิดว่าผมมีโอกาสเป็น warrior นะ โอเคดังนั้นนายไปจัดการเอ่อเบสทิงเบสทั้งเอ่อ เอ่อไอ <laughs> ผมไม่จะเรียกชื่ออะไรมัน <laughs> ตั้งชื่ออะไรมันดีแต่ช่างมันเถอะผมผมไม่ตั้งละ คลินเกิน คลินเก้ โอเค เอ้ยโอเคก็นะก็สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้แหละ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ไปละเจอกัน Tomorrow ครับบ๊ายบาย